กิจกรรมแกนหลักอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับในชุมชนเรานะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นพื้นฐานของกิจกรรมอื่นในทุกๆด้านเลยนะครับ เรียกว่าเป็นแหล่งเงินทุนก็ว่าได้นะครับ คือกิจกรรมของสถาบันการเงินชุมชนบ้านสันต้นตุ้มเรานะครับ ซึ่งสถาบันนี้นะครับก่อตั้งขึ้นมาเพื่อระดมเงินนะครับของหมู่บ้านนะครับของคนในชุมชนเองนะครับ เพื่อจะนำไปพัฒนาเศรษฐกิจด้านต่างๆนะครับ ซึ่งเศรษฐกิจนั้นเป็นสิ่งสำคัญของการดำเนินทุกกิจกรรมนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ สร้างสรรค์นะครับเพื่อคนในชุมชนจริงๆครับ เราจะนำทุกท่านไปพบกับสถาบันการเงินชุมชนบ้านสันต้นตุ้มครับ
สถาบันการเงินชุมชนบ้านสันต้นตุ้ม ได้ก่อเกิดจากกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งได้รับเกียรติยกฐานะเป็นสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชน ตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาอำเภอภูกำยาว และสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูกำยาวจังหวัดพะเยา ได้จัดทำพิธีเปิดสำนักงานสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชน เมื่อวันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และทำการเปิดทุกวันอังคารที่สอง และ อังคารสุดท้ายของทุกเดือน